สวัสดีนะทุกท่าน เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะทุกท่านนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ทำบานสไลด์นะฮะ ทำกรอบบานสไลด์เสร็จแล้วนะฝั่งนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเดินทางกลับแต่ว่าก่อนที่จะเดินทางกลับเรามีข่าวดีที่จะแจ้งให้คุณแม่ได้ทราบนะครับ ก่อนเดินทางกลับมาคุณแม่ เออ เดี๋ยวให้คุณแม่นะทราบเรื่องนี้ก่อนนะท่านหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย เราก็เครียดมาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่มุมนี้เนาะเอออยู่ในร่มก่อนนะครับ ยืนอยู่ตรงตรงบ้านนี่ก่อนเออเอาอ่าเราไปยืนตรงนั้นเลยคุณแม่ เออเออตรงนั้นแหละ เออเออเห็นไหมตรงนี้ เออยิงตรงนี้แหละอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ
พอดีว่าบ้านของคุณแม่เนี่ย เอ่อผมก็ได้ทำการทำไปเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
ทำไปเรื่อยๆ งบมันหมด
จ้ะ
นะ งบมันหมดนะครับ พองบมันหมดน่ะ ก็อาจจะไม่มีเงินไปกั้นห้องให้ เมื่อวานผมไปคำนวณดูเงินเนี่ยเงินมันเหลืออยู่ห้าร้อยห้าบาท
จ้ะ
หลังจากซื้อพื้นนะ ถ้าไปซื้อพื้นเสร็จแล้วเงินมันจะเหลืออยู่ประมาณห้าร้อยห้าบาท
จ้ะ
ซึ่งเงินมันไม่พอในการไปกั้นห้องให้คุณแม่
จ้ะ
นะแล้วทีนี้ผมก็เลยหาเจ้าภาพในการกั้นห้องให้
จ้ะ
นะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับอ่าเป็นเจ้าภาพในการกั้นห้องให้คุณแม่นะครับ
จ้ะ
นะคุณกิติวัฒน์วงเจริญนะครับ มอบเงินให้ สองพัน บาทนี่เห็นไหม
จ้ะเห็นจ้ะ
อ่า สองพัน บาทนะฮะ
จ้ะ
สนับสนุนในการซื้ออ่าแผ่นมากั้นห้อง
จ้ะ
ซึ่งก็น่าจะเพียงพอในการกั้นห้องอยู่นะครับ เพราะนั้นก็อยากให้คุณแม่เนี่ยอวยพรให้กับคุณกิติวัฒน์วงเจริญหน่อย
จ้ะ
นะครับอ่ะอวยพรให้เพื่อนหลายๆเนอะอยากขอบคุณซื่อๆได้อันยาวๆเป็นสมองหรือเป็นยัง
จ้ะ จ้ะขอบคุณจ้ะผู้ใหญ่ใจดีขอให้คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาจ้ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้ะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งจ้ะจ้ะ
ดีใจไหม
ดีใจจ้ะ
จะได้อยู่บ้านหลังงามๆสวยๆอะไรทีนี้
จ้ะ
เออฝนตกฟ้าร้องก็คงจะไม่ต้องไปหลบในห้องน้ำอะไรอีกแล้วนะ
จ้ะ จ้ะ
อดใจอีกนิดนึง
จ้ะ
นะฮะก็จะได้อยู่บ้านหลังสวยๆแล้ว
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
เอ่อเร็วๆนี้คงจะได้หาฤกษ์หายามในการขึ้นบ้านเนาะ
จ้ะ
นะครับขึ้นบ้านนอนสามวันก่อน เพราะว่ามันมันยังไงมันก็ต้องได้ขึ้นอ่ะ
จ้ะ
เอ่อก่อนก่อนที่เราจะส่งมอบ
แม่นจ้ะ
นะฮะมันก็ต้องได้ขึ้นนะเร็วๆนี้ นะบ้านหลังนี้ก็สร้างมาด้วยนะครับ แรงศรัทธานะครับของผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะที่ร่วมกันสร้าง
จ้ะ แม่นจ้ะ
ไม่ใช่แค่ คนสองคนหลายท่านนะ
จ้ะ
ที่ร่วมกันสร้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยที่เราเอามาทำบ้านเนี่ยเป็นของเฮียปิง
จ้ะ
หลังคาทั้งหมดเลยเป็นของเฮียปิง
จ้ะ
นะเฮียปิงเป็นเจ้าของโรงงานเหล็กขนาดใหญ่อยู่กรุงเทพ
จ้ะ
ท่านก็เมตตาได้ส่งเหล็กนะ จำนวนเป็นหลายตันเลยมาให้พวกเรานะ่ะได้ทำจิตอาสา
แม่นจ้ะ
นะฮะก็กราบขอบพระคุณเฮียปิงด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี
จ้ะขอบคุณจ้ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
นะหลายๆท่านเนาะที่สนับสนุนนะครับก็ขอให้ท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม นะผมแล้วก็แม่ก้อยไม่รู้จะตอบแทนยังไงนอกจากการทำความดีนะครับตอบแทนสังคมแล้วก็คุณแม่ก็เลี้ยงลูกให้ดีๆ
จ้ะ แม่นจ้ะจ้ะ
นะครับให้เป็นเยาวชนที่ดีแล้วก็เป็นอนาคตของชาติเนาะ
จ้ะ
ไม่หวังอะไรหวังแค่นี้แหละ
จ้ะ
นะครับ อ่ะพวกเราก็ขออนุญาตเดินทางกลับเด้อปะนี้เด้อ อ่ะขอบพระคุณนะคุณกิติวัฒน์วงษ์เจริญมากๆเนี่ยที่เมตตา
ขอบคุณ จ้ะ
นะครับจริงๆข่าวเนี้ยท่านเมตตามาตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ประมาณสักสี่ทุ่ม
จ้ะ
ท่านโอนเงินมาช่วยประมาณช่วงสี่ทุ่ม
จ้ะ
นะครับเห็นว่าเงินมันเหลือน้อยเห็นว่ามันเหลืออยู่ห้าร้อยห้าบาท
จ้ะ
ผมไปนับดูแล้วมันเหลือห้าร้อยห้าบาทน่าจะไม่เสร็จบ้านหลังนี้ก็เลยอ่ะ หาเจ้าภาพในการทำกั้นห้องแล้วกันนะท่านก็ได้เมตตามานะขอบพระคุณมากๆครับผมอ่ะ ไปเราเดินทางกลับ เอ้ายังยัง
เอายาก่อน
ลืมลืมเก็บของ โอ้เกือบจะกลับแล้วนี่กิน อ่ะเดี๋ยวเก็บของก่อนอีกสักนิดนึงก่อน อ่า ลืมแล้วท่านเก็บของก่อน ยังไม่ได้ล็อกตู้เลยมาพรุ่งนี้เช้าเด็กๆเอาไปเล่นหมดเลย เด็กๆชอบเลยเนี่ยเครื่องมือช่างนี่ ถือว่าเป็นการแจ้งข่าวดีก่อนกลับบ้านนะท่าน ผมว่าจะแจ้งเมื่อเช้าเดี๋ยวให้คุณแม่ร่วมอวยพรหน่อยก็เลยเก็บไว้ตอนเย็น นะ สายฟงสายไฟเอาไว้ในบ้านนั่นแหละไม่หายหรอกเนาะ อืม คงไม่มีใครไปเล่นล็อกสายไฟ ถอดแต่ปลั๊กก็พอ โอ้ผ้าใบคลุมของนี่ขาดแล้วเนาะ อืมผ้าใบขาดเลยพี่น้องเอ้ยมันมันกรอบเนาะหลายวัน หลายเดือน ขาดแล้ว ลมพัด โอเคไปเดินทางกลับ โอเคครับผม ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะฮะ นี่ทุกท่านถ้าไม่มีโครงบ้านหลังนี้ก็คงจะไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้นะทุกท่าน ฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ